สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาท่านผู้ชมมาชมอีกหนึ่งโครงการในพื้นที่ทำเลศักยภาพนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าดีคอนโดรามคำแหง 64 ค่ะ คอนโดนี้นะคะเดินทางสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่บนถนนใหญ่เลยนะคะ บนถนนรามคำแหงค่ะ และภายในโครงการค่ะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดและการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ภายในโครงการนะคะยังมีส่วนกลางค่ะที่เป็นสระว่ายน้ำบริการลูกบ้านด้วยนะคะ รอบๆโครงการค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา อย่างเช่นโรงเรียนถนอมบุตรค่ะ หรือว่าโรงเรียนบางกะปินะคะ อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลค่ะ ทั้งโรงพยาบาลรามคำแหง และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ทั้งตะวันนา เดอะมอลล์บางกะปิ และก็เทสโก้โลตัสด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมบนห้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วนะคะ ห้องนี้เลขที่ 900/159 ค่ะ อยู่ที่อาคาร A เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ คอนโดห้องนี้มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ แต่ละห้องนะคะจะมีการกั้นประตูไว้ค่ะ เป็นการแยกนะคะ แต่ละสัดส่วนอย่างชัดเจนค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งท่านสามารถวางโซฟาไว้อีกหนึ่งมุมห้องค่ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งนะคะ เรามีการ built-in ชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้เก็บของไว้แล้วค่ะ หรือท่านใดอยากจะตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ของท่านก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ จากห้องนั่งเล่นถัดมาจะเป็นห้องนอนค่ะ อย่างที่มิ้วบอกแล้วนะคะว่าจะมีประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่กั้นพื้นที่ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนไว้ค่ะ ภายในห้องนอนนะคะก็มีการตกแต่งไว้บางส่วนแล้วค่ะ มีฐานเตียงขนาดใหญ่ไว้ให้แล้ว มีการ built-in ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ผนังอีกหนึ่งด้านนะคะ จะเป็นกระจกขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งท่านสามารถที่จะเปิดหน้าต่างนะคะ เพื่อรับลมและก็ระบายอากาศได้ค่ะ จากห้องนั่งเล่นค่ะถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งจะมีประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ แบ่งไว้เป็นสัดส่วน เวลาเราทำอาหารนะคะ กลิ่นของอาหารก็จะไม่รบกวนที่ห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ ภายในห้องครัวค่ะ มีการ built-in ไว้บางส่วนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วน top ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตู้สำหรับเก็บของ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตู้เย็นไว้ให้นะคะ ถัดจากห้องครัวค่ะ ด้านหลังจะเป็นระเบียงค่ะ ซึ่งมีเครื่องซักผ้าไว้ให้แล้ว และท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้สำหรับตากผ้าได้ อีกด้านของห้องครัวจะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งภายในจะมีสุขภัณฑ์ครบครันนะคะ แล้วก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ
การเดินทางไปยังดีคอนโด รามคำแหง 64 เริ่มต้นที่หน้าโลตัสบางกะปิ จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนศรีนครินทร์ ขับตรงไปประมาณ 350 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรามคำแหง ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
ท่านใดที่สนใจคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราเพื่อมาดูห้องจริงได้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้คำปรึกษา และที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ นอกจากคอนโดมิเนียมห้องนี้แล้วค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะว่า EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหน วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ